สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมา ประดิษฐ์ กระถางต้นไม้จากฝาพัดลมกันนะคะ วันนี้ฝาพัดลมเก่าๆเพื่อนๆที่มีอยู่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะนำมาปลูกต้นไม้ วิธีทำนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดง ใช้ฝาพัดลมอย่างนี้ปลูกต้นไม้อะไรนะคะให้สวยแล้วก็ ทำยังไงให้สวยกว่านี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เมื่อเพื่อนๆมีฝาพัดลมแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ เราก็จะมีลวดนะคะลวดที่แขวนต้นไม้นี่แหละค่ะ เราก็ทำเอาไว้นะคะสามเส้นแบบนี้นะคะ มีลวดสามเส้นนะคะแล้วก็นำมาผูกเข้าแบบนี้เลยนะคะใส่ไปในนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ลวดสามเส้นนะคะหรือว่าเพื่อนๆจะ ซื้อที่เกี่ยวแบบของต้นไม้มาเลยก็ได้นะคะสำหรับก็มีเส้นละห้าบาทรู้สึกว่านะคะแต่ว่าอันนี้ก็มีอยู่แล้วนะคะเราก็หาจากที่เรามีใกล้ๆตัวนี่แหละค่ะ นำมานะคะ นี่ค่ะ เราก็มาผูกเข้ากันแบบนี้นะคะ ของเก่าอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเนี่ยเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะนี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ อ่าเพื่อนๆก็ วางเอาไว้แล้วก็มาเตรียมกะละมังหนึ่งใบนะคะ กะละมังหนึ่งใบนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆก็หากะละมังแบบนี้อันนี้ก็คือกะละมังที่กุหลาบแดงเคยใช้มาแล้วนะคะแล้วก็ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ อ่านี่ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆก็นำดินนะคะ ดินที่เพื่อนๆเตรียมไว้นะคะจะเป็นดินอันนี้ก็จะเป็นดินที่กุหลาบแดง ผสมไว้แล้วนะคะก็จะมีมะพร้าวสับแล้วก็แกลบแล้วก็ขี้หมูแห้งๆนะคะผสมเอาไว้นะคะแล้วก็ หมักเอาไว้แบบนี้แล้วค่ะหลายวันแล้วนะคะแล้วเราก็นำมาปลูกต้นไม้นะคะวันนี้ก็จะปลูก จำพวกไม้แขวนนะคะเนี่ย ก็ใช้ดินตัวนี้ใส่ลงไป นะคะใส่ลงไปเลย ดินก็จะเป็นแบบร่วนซุยนะคะเพราะว่าเราจะวันนี้จะปลูกต้นนี้นะคะนี่ จะปลูกนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่ปลูกเสร็จแล้วจะสวยมากนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็ ใส่ลงไปให้เต็มนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือยังแห้งๆเวลาเรารดน้ำนะคะเขาก็จะพองขึ้นมาเต็มกระถางเมื่อเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาปลูก อันนี้กันนะคะนี่ค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะเราก็จะมาปลูกกันนะคะ อันนี้จะเป็นชอบอ่า เสียงรถดังนะคะ พรมญี่ปุ่นตัวนี้ชอบดินร่วนร่วนซุยนะคะชอบดินร่วนร่วนนะคะถ้าเป็น มะพร้าวสับเนี่ย เนี่ยค่ะเราก็ปลูกไว้แบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปลูกไว้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าคนที่ชอบต้นไม้ก็ นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีหลายต้นก็จะยิ่งดีนะคะเพราะว่าจะแตกกอเต็มนะคะ ปลูกให้เต็มไปเลยนะคะจะได้แตกออกมาสวยไวๆนะคะ ก็ใส่ลงไปอีกนะคะ ถ้าเราใส่เยอะก็จะแตกเร็วแล้วก็สวยค่ะถ้าถ้าเรามีต้น กล้าเยอะนะคะใส่ลงไปเยอะๆจะได้แตกไวๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับนะคะ เนี่ยค่ะพอเราได้แบบนี้เสร็จเดี๋ยวเรามา รดน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเตรียมน้ำมาถังหนึ่งนะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้านะคะหนึ่งฝานะคะเพื่อน หนึ่งฝาแบบนี้นะคะใส่ลงไปในน้ำหนึ่งถังนะคะ น้ำปลาร้าชนิดไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะผงชูรสนี่เพื่อนๆก็ ไม่ต้องเยอะนะคะก็ ใส่ลงไปกับประมาณแค่หนึ่งช้อนชานะคะไม่ต้องมากนะคะหนึ่งช้อนชาเราก็กะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสูตรบ้านๆง่ายๆนะคะไม่ได้เป็นสูตรตายตัวนะคะเพื่อน ก็ทำแบบนี้สำหรับต้นไม้นะคะ และเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราเอาน้ำตัวนี้นะคะรดลงไป นะคะรดลงไปเลยนะคะเนี่ย เนี่ย รดให้อิ่มเลยนะคะ ไม่กี่วันนะคะ ก็จะแตกออกมาสวยมากๆและน้ำตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆยังใช้รดได้กับอะโกลิมานะคะอะโกลิมาที่เหมือนต้นนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยค่ะ ทำได้เหมือนกันนะคะเนี่ยรดลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะง่ายแล้วก็ออกมาสวย มากๆด้วยนะคะเนี่ยค่ะรดลงไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ ใช้ได้นะคะอะโกลิมากับแบบนี้แล้วก็ น้ำตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปรด พืชผัก นะคะพืชผักสวนครัว ได้หมดเลยนะคะจะเป็นผัก กวางตุ้งคะน้าผักบุ้งอะไรได้หมดเลยนะคะเพราะว่า พรมญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะชอบแบบนี้เหมือนกันนะคะและเนี่ยค่ะพอเราทำแบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน เนี่ยได้แบบนี้นะคะเมื่อได้แบบนี้หน้าตาเนี่ย นี่ค่ะ ก็จะออกมาสวยแบบนี้เดี๋ยวกุหลาบแดงพาไปดูที่กุหลาบแดงปลูกเอาไว้นะคะ และนี่ค่ะที่ปลูกเอาไว้นะคะฝาพัดลมเก่าๆบางทีเราก็ทิ้งไปเสียดายนะคะนำมาใช้ประโยชน์ เอาไว้ประดับบ้านก็ชวนมองดียิ่งนักนะคะสำหรับคนบ้านๆที่มีไอเดียแบบประหยัดประหยัดนะคะแล้วก็เอาของเหลือใช้นะคะมาประดิษฐ์ เป็นกระถางต้นไม้ก็ทำให้สวยชวนมองยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆคนไหนที่รักต้นไม้นะคะ ก็ลองไปทำดูกันได้นะคะอย่างเช่นพรมญี่ปุ่นต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ ปลูกเอาไว้จะใส่กระมังหรือใส่ไม้แขวนนี่ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ ทำให้ น่ามองแล้วก็เดินชมได้ตลอดเลยค่ะเพราะว่า อะไรที่เราชอบนะคะอย่างเช่นต้นไม้เนี่ยปลูกแล้วเราก็เดินชมตลอดนะคะเป็นความสุขของคนที่รักต้นไม้นะคะจะเป็นต้นเล็กต้นน้อยก็ทำให้รู้สึกสบายใจนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบปลูกนะคะกะละมังเก่าๆอย่าเพิ่งทิ้งนะคะนำมาเป็นไอเดียไม้แขวนแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ก็สวยงามดีนะคะ อาจจะว่าของกุหลาบแดงเนี่ยมุมนี้นะคะเป็นมุมนั่งนั่งเล่นนะคะแล้วก็มี <laughs> การผ้าม่านไปนิดนึงนะคะเวลาฝนเอ้ยแดดออกนะคะมันร้อนจัดนะคะก็เลยปลูกไม้แขวนไว้แบบนี้ละค่ะ เป็นกรองแสงเอาไว้นะคะความร้อนนะคะช่วงหน้าแล้งนะคะแต่นี่ช่วงนี้ฝนตกแล้วนะคะต้นไม้ก็ออกมาสวยแล้วนะคะเนี่ยดูนะคะเนี่ยใส่กระมังแล้วใส่ฝาพัดลมแขวนแบบนี้นะคะ อ่าทำให้น่ามองนะคะหรือเพื่อนๆจะมีกระถางอะไรก็ได้นะคะนำมาห้อยแบบนี้ ก็ทำให้สวยสะดุดตาเหมือนกันนะคะดีกว่าปล่อยรกๆนะคะอันนี้ก็จะมีบ้างนะคะที่รกอยู่มุมนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ชอบแบบไหนก็ลองทำกันดูได้ ของเหลือใช้ที่เรามีนะคะ สามารถนำมาดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้ได้สวยงามนะคะ ชวนมอง อันนี้ก็เป็นฝาพัดลมใส่กระมังนะคะ เพื่อนๆมีอยู่ลองทำเลยนะคะ ง่ายมากๆด้วย แล้วแถมยังสวยอีกต่างหากนะคะ สำหรับใครที่ มีพื้นที่พอที่จะมีไม้แขวนไม้ประดับก็ลองทำกันดูได้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กุหลาบแดงก็เอามาให้เพื่อนๆเป็นไอเดียนะคะ เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียเก่งกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับทุกๆท่านที่ปลูกไม้ประดับไม้แขวนนะคะสำหรับคนบ้านๆนะคะ ก็มีแค่นี้ก็ ถือว่า สวยแล้วนะคะสำหรับคนบ้านนอกของง่ายๆเหลือใช้นำมาดัดแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ อะไรก็ได้นะคะ <laughs> เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ว่าเอ่อเพื่อนๆมีไอเดียอะไรก็แนะนำกันมาใต้คลิปได้นะคะ เพื่อว่า กุหลาบแดงก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ ดูนะคะ ฝาพัดลมหลายๆอันทำนะคะ เอามาปลูก เนี่ยค่ะ ก็มีบางต้นเนี่ย ไว้ในร่มอยู่ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ บางต้นนี่ก็สวยมากๆนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับ สำหรับคนที่รักต้นไม้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ